รู้จักกับสินค้าโอท็อปจังหวัดตากกันดีกว่านะคะ คุณพันทิพย์ขาสินค้าโอท็อปจังหวัดตากเนี่ยพูดวันเดียวไม่จบนะ เพราะว่าน่าสนใจทุกรายการเลยคุณพันทิพย์นำเสนอได้เลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เนื่องจาก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผู้ประกอบการโอท็อปเราเนี่ยก็อยู่ในช่วงโควิดนะคะ
ใช่
หลายๆผู้ประกอบการก็หยุดอยู่กับบ้านนะคะซึ่งถ้าพูดในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีการประกอบการค้าขายสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าในมิในวิกฤตทุกวิกฤตนะมันย่อมจะมีโอกาสนะคะก็อย่างเช่นเราได้อยู่กับตัวเองเราได้อยู่กับการเรียนรู้ในเรื่องของการขายในระบบออนไลน์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการได้อยู่บ้านได้
อืม มีโอกาส
สร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะตามนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนได้มีการปลูกผักนะคะ
ค่ะปลูกผักทานเอง
ใช่ค่ะอย่างอย่างช่วงตอนนี้ก็เริ่มจะมีเรื่องของการตลาดโอท็อปเข้ามาแล้วนะคะอย่างไม่ว่าจะเป็นโอท็อป To the Town นะคะในส่วนของภาครัฐจัดให้นะคะหรือในเรื่องของโอท็อป ที่ผู้ประกอบการเองเครือข่ายเองช่วยกันจัดขึ้นเพื่อจำหน่ายสินค้านะคะในส่วนของจังหวัดตากเองเนี่ยในฐานะที่เป็นประธานเครือข่ายโอท็อปแล้วก็โอท็อป Trader เนี่ยซึ่งเรามีศูนย์จำหน่ายโอท็อปอยู่นะคะ ก็ได้มีการเปิดแล้วนะคะหลังจากที่หยุดไปสามเดือนนะคะแต่เปิดแล้วเนี่ยเราก็การ์ดไม่ตกนะคะก็ยังมีมาตรการในการป้องกันนะคะในการคัดกรองคนเข้าไปในร้านอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวหรือว่าเริ่มมี
ค่ะ
คนสัญจรไปมาเข้าไปอุดหนุนสินค้าโอท็อปแล้วนะคะซึ่งสินค้าโอท็อปเด่นๆของจังหวัดตากเราเนี่ยก็มีมากมายหลายตัวเลยนะคะผลิตภัณฑ์เด่นและรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ทางบริษัทประชารัฐเนี่ยไปขอ จี ไอ ได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นโอท็อปด้วย
ค่ะ มีอะไรบ้างคะที่ได้จีไอมาใหม่
นั่นก็คือแปจอเขียวนะคะที่ได้ จี ไอ มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็วันนี้มีมีมาโชว์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาโชว์เดี๋ยวได้เห็นกัน
แล้วก็มีตัวที่กำลังขออยู่เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์จากแกรนิตนะคะมีอะโวคาโดแล้วก็ข้าวเหนียวพันลืมผัวนะคะ
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้โอท็อปเราเนี่ยมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในหลายโอท็อปที่เป็นประเภทอาหารเนี่ยเราก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนร่วมมือกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะโดยบริษัทประชารัฐเองแล้วก็เครือข่ายโอท็อปเองเนี่ยก็ได้ส่งเสริมในเรื่องของการใช้คูปองแลบประชารัฐในการตรวจหาคุณค่าทางโภชนาการ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็นำไปคัดสรรโอท็อปเป็นโอท็อปสี่ดาวห้าดาวนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่เด่นๆของจังหวัดตากนะคะวันนี้เราก็ได้นำสินค้าโอท็อปนะคะมาทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกของจังหวัดตากเลยทีเดียวนะคะได้เอามาให้ท่านได้รับชมกันนะคะแล้วก็ชิมชมช็อปได้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้โห คุณพันทิพย์พูดแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้คุณเจตคุณธิติพรของเรานะคะ อยู่ประจำจุดเพื่อที่จะบอกกล่าวคุณผู้ชมแล้วนะคะ ว่าสินค้าโอท็อปเด่นสินค้าโอท็อปดังของจังหวัดตากมีอะไรกันบ้างขอคุณพันทิพย์ได้เกริ่นมาหลายรายการเลย ถ้าคุณอยากคุณผู้ชมนะคะ อยากรู้ว่ารูปร่างหน้าตาของสินค้าโอท็อปแต่ละรายการเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปติดตามกันต่อกับคุณธิติพรค่ะ
ในเรื่องของสินค้า โอท็อป กันบ้างค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราได้ทราบกันว่าในช่วงของสถานการณ์โควิดเนี่ยสินค้า โอท็อป ผู้ประกอบการเองพ่อค้าแม่ขายไม่สามารถไปออกอีเวนต์หรือว่าจัดบูธเพื่อนำเสนอสินค้าของเขาได้ค่ะดังนั้นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการตลาดออนไลน์และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักการตลาดออนไลน์รุ่นใหม่ โอท็อป จังหวัดตากคุณนันทนาบัวน้อยค่ะตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณนันทนาหรือว่าคุณเอเดี๋ยวให้บอกกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งว่านักการตลาดออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องกับ โอท็อป ได้ยังไงคะ
ตอนแรกนะคะกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็มีการส่งเสริมการตลาดของผู้ประกอบการ โอท็อป อยู่แล้วนะคะแต่ว่าคือตอนนั้นนะผู้ประกอบการ โอท็อป เนี่ยนะคะเขาได้แบบทำแบบออฟไลน์แล้วมีออนไลน์บ้างแต่ไม่ได้ต่อเนื่องทีนี้นะคะพอเกิดโควิดขึ้นมานะคะยอดขายเนี่ยคือลดลงลดลงแบบไม่ได้ออกบูธไม่ได้ไปเมืองทองธานีอย่างเงี้ยค่ะเราเราก็เลยมีโครงการนี้ในการตลาดออนไลน์ซึ่งจะช่วยในการสร้างการตลาดออนไลน์และที่สำคัญนะคะตอนนี้คือเพจนะคะ Instagram TikTok Facebook เนี่ย Shopee กำลังมาแล้วก็เราสอนถึงการไลฟ์สดทำให้ผู้ประกอบการนะคะกล้าแสดงออกแล้วก็ออกมาทำออนไลน์มากขึ้นค่ะ
ถือว่าครบวงจรมากๆคุณผู้ชมมีทั้งแฟนเพจ Facebook TikTok ครบเลยแล้วผลประกอบการเป็นยังไงบ้างคะจากที่เราได้เริ่มในออนไลน์มาแล้ว
ดีขึ้นมากๆค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการคือแบบเฮ้ยหมดกังวลเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะคือต้องไปเปิดบูธตามเมืองทองธานีต่างๆหรือว่าที่อื่นนะคะแต่ตอนนี้พอโควิดปุ๊บห้ามออกบูธห้ามออกจากบ้านเพราะฉะนั้นคือเป็นการถ่ายรูปแล้วก็ลงในส่วนของออนไลน์มากกว่าแล้วก็ขายได้คือคือมีการส่งไปรษณีย์ส่งอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าสินค้าต้องเป็นสินค้าที่ดีมากคนถึงตอบรับดีมากอย่างนี้พาคุณผู้ชมมาดูดีกว่าค่ะอย่างตรงนี้เนี่ยสินค้าของเขาเป็นสินค้าอะไรเดี๋ยวให้แนะนำให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ
ตัวแรกนะคะจะเป็น ดินปั้นนะคะซึ่งจากกลุ่มผู้ประกอบการรักสินดินไทยนะคะของคุณจามจุรีนะคะซึ่งเป็นการปั้นโดยความละเอียดแล้วก็ผู้ที่ทำดินปั้นเนี่ยก็จะเป็นคุณครูทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ นะคะ ตัวสำคัญที่อยากจะแนะนำตอนนี้ค่ะก็คือเป็นดินปั้นที่เป็นตุ๊กตาชนเผ่าซึ่งนะคะเมืองตากของเรานะคะมีชนเผ่าด้วยกันถึงหกชนเผ่าเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญในนี้คือเป็นตุ๊กตาที่เป็นยาหม่องด้วยนะคะเออมีความสวยงาม อ่ะ
อันนี้ถือว่าดีมากๆค่ะคุณผู้ชมเป็นตุ๊กตาที่นำมาขายออนไลน์รวมถึงเขายังมีตรงนี้ก็คือเป็นอัญมณีที่มาจากแม่สอดด้วยแอบคุยกับคุณเอไปแล้วนะคะแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตรงนี้เป็นถั่วก็ได้แอบชิมไปแล้วด้วยอีกหนึ่งอย่างที่ขายดีในช่วงโควิดก็คือกะละแมแนะนำสักนิดนึงค่ะ
กะละแมแม่พยอมนะคะก็จะเป็นกะละแมชื่อดังของจังหวัดตากเรานะคะซึ่งนะตอนนี้คุณแม่พยอมก็มาเองด้วยนะคะเป็นกะละแมที่ทำสดๆใหม่ๆแล้วก็ตัวที่เด่นก็คือห่อใบตองซึ่งจะได้รสชาติของกะละแมแล้วก็มีความหนึบความอร่อยนะคะ
มีทั้งความหนึบความอร่อยด้วยยังไม่หมดนะคะมาที่เขื่อนภูมิพลมีปลาอีกหนึ่งชนิดค่ะคุณผู้ชมเป็นปลาที่มีเฉพาะที่เขื่อน
ตัวนี้นะคะเป็นปลาย่างสันปะป่วยนะคะซึ่งนะคะใครที่มาจังหวัดตากเนี่ยจะต้องรู้จักเพราะว่านะคะเพราะว่านะคะปลาย่างตัวนี้นะคะมีที่เดียวในเขื่อนภูมิพลค่ะนะคะ แล้วก็นะคะจะทำการย่างแบบนี้แล้วนะคะใส่ถุงแบบนี้แล้วก็สามารถไปพกไปทานได้เลยนะคะ
เป็นปลาย่างที่มีเฉพาะที่เขื่อนภูมิพลนะคุณผู้ชม เรามีสินค้าอีกหนึ่งอย่างเป็นของดีที่ขายดีเช่นเดียวกันค่ะ
ตัวนี้เป็นนะคะบางคนไม่รู้ว่าเมืองตากเนี่ยมีแคบหมูแต่จริงๆเนี่ยสามเงาของเรานะคะที่เขื่อนภูมิพลเนี่ยเรามีแคบหมูด้วยนะคะซึ่งเป็นแคบหมูทัตยานะคะเป็นแคบหมูไร้มันแคบหมูติดมันแคบหมูกระจกแล้วก็ทำด้วย โรงงานผลิตที่บ้านเองแล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะคะ
ก็ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะสำหรับใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์จะเป็นอัญมณีหรือสินค้าอื่นๆของจังหวัดตากค่ะติดต่อออนไลน์ทางไหนได้บ้างคะ
สังเกตนะคะว่าพลอยที่จังหวัดตากของเราเนี่ยเป็นพลอยที่ดีเป็นพลอยที่สวยนะคะนะเป็นเป็นพลอยที่สวยมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เห็นไหมคะตอนนี้เอนะคะเองก็ใช้พลอยของที่ที่นี่ด้วยนะคะเป็นกลุ่มอัญมณีของแม่สอดนะคะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะฝากช่องทางติดต่อใครสนใจผลิตภัณฑ์ของจังหวัดตากของเรานะคะไปในแฟนเพจนะคะ โอท็อป Today ตากซึ่งเรานะคะจะมีการนำทำ story ของผู้ประกอบการ โอท็อป ทั้งหมดไว้ที่นั่นนะคะฝากช่องทางนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจากทางจังหวัดตากรวมถึงสินค้าท็อปด้วยคุณผู้ชมสนใจเข้าไปที่เพจได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณมัทธิดากันในช่วงหน้ากับวิถีชีวิตชุมชนของคนเมืองตากที่มีความผูกพันกับสายน้ำแห่งเขื่อนภูมิพลค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
เรื่องราวเรามีเรื่องเล่าทุกๆเช้าข่าวคราวที่ไหนใครทำอะไรเล่าเรื่องถูกใจคุณแน่นอนเช้านี้ที่ภาคเหนือ
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดีพี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้จะไม่ได้หรอกพี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดีพี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี
ใส่หมวกกันน็อกก๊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 อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี
แกแกดูนี่สิเขาเลือกตั้งท้องถิ่นกันอีกแล้วน่าเบื่อ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกเลือกตั้งอะไรก็ไม่รู้ปล่อยๆไปเถอะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเราเลยแกกินต่อเถอะ
พวกแกนี่นะไม่รู้อะไรเลยเหรอว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญต่อพวกเรามากๆเลยนะเพราะนั่นคือการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนตามสิทธิขั้นพื้นฐานเลยแหละ
ใช่แล้วแกเราอะต้องเลือกคนเก่งคนดีมีคุณธรรมมาเป็นผู้นำท้องถิ่นเพื่อท้องถิ่นของเราเนี่ยจะได้พัฒนาตามความต้องการของคนในท้องถิ่นนะ
อื
คิดเหมือนฉันเลย
ทุกเสียงคือพลัง ร่วมเลือกตั้งท้องถิ่นไทย
อัปเดต อัปเดต ทุกเรื่องราว เรามีเรื่องเล่าทุกทุกเช้า ข่าวคราวที่ไหนใครทำอะไร เล่าเรื่องถูกใจคุณแน่นอน เช้านี้ที่ภาค
เขื่อนภูมิพลกับการสร้างอาชีพนะคะคุณผู้ชมวันนี้เรามีตัวแทนของชุมชนรอบๆเขื่อนค่ะชุมชนแรกนะคะเราจะไปพูดคุยกับกำนันลัดดาผู้นวลนะคะกำนันตำบลสามเงาสวัสดีค่ะกำนันสาวของเรานะคะกำนันคะผลิตภัณฑ์ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นบางส่วนเท่านั้นที่เขื่อนภูมิพลมีการสนับสนุนสร้างอาชีพให้กับชุมชนของเราด้วย ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเขื่อนภูมิพลนะคะได้สนับสนุนนะคะน้ำพริกแคบหมูของเรา ใส่ในถุงยังชีพเพื่อที่จะไปมอบให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของโควิด สิบเก้า
เพราะฉะนั้นเห็นกำนันบอกเลยบอกว่าหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะว่างงานกันเนี่ยแต่ชุมชนนี้ไม่ว่างงาน
ใช่ค่ะเราก็ได้ผลิตน้ำพริกนะคะ เรามีรายได้ด้วยแล้วเขื่อนก็สนับสนุนของเราด้วยน้ำพริกแคบหมูจำนวน หนึ่งพัน กระปุกในเขตอำเภอสำเงาของเราค่ะ
นี่นะคะที่เราเห็นนี่นะคะน้ำพริกแคบหมู
ค่ะ
ค่ะและนี่ลูกบ้านหน้าตาแจ่มใสมีเงินใช้ตลอดว่าอย่างนั้นโอ้ท่านผอ.สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นส่วนสนับสนุนสำคัญด้วยนะคะขอบคุณนะคะอ่าเดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งชุมชนนะคะบอกว่าชุมชนแต่ละชุมชนในรอบเขื่อนภูมิพลมีหลากหลายวันนี้ได้ตัวแทนมาอีกหนึ่งชุมชนค่ะตรงนี้อยู่ที่บ้านแม่ระวานตำบลยกกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มที่นำผลิตภัณฑ์มาเป็นประธานประธานศูนย์เครือข่ายป่าชาวบ้านสวัสดีค่ะ เป็นแนะนำหน่อยค่ะสินค้าของเรามีอะไรบ้างคะวันนี้ที่เราเห็นเป็นข้าวด้วย
ครับ อันนี้เป็น เป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนภูมิพลได้สนับสนุนซึ่งเป็นอาชีพที่ยั่งยืน นะครับทำมาปีละครั้ง นะครับใครจะกินข้าวเราเนี่ยต้องต้องต้องจากศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านเท่านั้นที่ การไฟฟ้าเขื่อนภูมิพลสนับสนุนอันนี้เป็นข้าว ไรเบอรี่ครับข้าวไรเบอรี่อินทรีย์ครับนะครับปีหนึ่งเราจะทำครั้งเดียวเท่านั้นเองเป็นข้าวที่เพื่อสุขภาพจริงๆนะครับแล้วเกิดรายได้ก็ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของบ้านแม่ระวานแล้วก็ตอนนี้กำลังลงมือทำอยู่นะครับก็เป็นรายได้ที่อย่างต่อเนื่องปีหนึ่งทั้งมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ปีนึงก็ประมาณยี่สิบตันที่ส่งส่งเขื่อนนะครับลงอาหารแล้วก็ ครับแล้วก็ ผู้บุคคลที่สนใจเรื่องเรื่องอาหารสุขภาพเรื่องข้าวสุขภาพด้วย ครับ นอกนอกจากนั้นก็ยังมีของกลุ่มเครือข่ายด้วยสิ่งหนึ่งที่เราอยากนำเสนอคือเรื่องสบู่เพื่อสุขภาพนะครับนะครับครับ
สบู่เพื่อสุขภาพก้อนโตมาก
นะครับนะเป็นสบู่น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งผสมน้ำส้มฝนไม้นะครับครับ ผสมน้ำส้มฟันไม้ น้ำส้มฟันไม้เนี่ยช่วยช่วยช่วยสรรพคุณฆ่าแบคทีเรียกลิ่นตัวสองน้ำผึ้งจะทำให้ผิวพรรณเต่งตึง นะครับ
เหมือนท่านประธาน
ถูกต้องครับถูกต้องแน่นอนเลยครับอันนี้ถูกต้องนะครับ
กล้องซูมไปที่ท่านประธานเลยนะ
ครับครับเพราะตอนนี้อายุหกสิบแล้วครับก็ยังใช้สบู่ตรงนี้อยู่มาสิบห้าปีแล้วครับ
คือทั้งผิวหน้าและผิวกายได้หมดเลย
ครับครับสินค้าต่อไปก็จะมี น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งป่านะครับน้ำผึ้งป่าครับอันนี้น้ำผึ้งป่าแปดสิบบาทเองครับเป็นของแท้ อันนี้ร้อยแปดสิบครับร้อยแปดสิบครับ
กำลังกำลังจะแอบลดให้ค่ะเมื่อกี้
ครับนอกจากนั้นก็ยังมีกระเช้าครับกระเช้าที่เซตกระเช้าที่เรา อันนี้ตรงนี้ก็แล้วแต่แต่ราคา ขึ้นขึ้นอยู่กับราคาครับ ได้ครับมีผักอินทรีย์ด้วยครับ ชุมชนมีไข่เลี้ยงเองไก่อินทรีย์ไข่อารมณ์ดีครับ ค่ะ
อารมณ์ดีร้องเพลงใช่ไหมคะร้องเพลงให้ไก่ฟัง
ใช่ ใช่ <laughs> เปิดวิทยุให้ไก่ฟัง แล้วไก่กินหญ้าด้วยมีการมีมีการเดินในสนามด้วยในครับเป็นเป็นไก่ วิธีการก็ใช้หลักธรรมชาติครับให้เขาอยู่กับธรรมชาติด้วย
อา
นะครับมีร่มไม้เขาอยู่ด้วยครับ
ค่ะคุณเจตโซโร
นะคะก็เป็นความสุขในชุมชนที่เราได้เห็นนะคะและพี่น้องหน้าตาสดใสค่ะนะคะพี่ๆน้องๆหน้าตาสดใสแบบนี้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้กันอย่างต่อเนื่องเป็นอีกหนึ่งการสนับสนุนดีๆที่เกิดขึ้นกับจากเขื่อนภูมิพลค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะไปต่อกับคุณเจตและคุณสินีนาถค่ะ
ธิดาครับโอ้โหผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดตากน่าสนใจหลายๆผลิตภัณฑ์เลยนะครับเดี๋ยวต้องสอบถามประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดตากครับคุณพันทิพย์ครับเรามีมาตรการในการ
ใช่ค่ะ
ปรับตัวสู้กับ โควิดยังไงฮะเพราะว่าพอมีการแพร่ระบาดเนี่ยสินค้าบางประเภทอาจจะขายยากขึ้นเรามีการปรับตัวยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะอย่างตอนนี้ก็มีการเรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์มากขึ้นนะคะอย่างเช่นหน่วยงานภาครัฐอย่างทททเนี่ยก็เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของตากครับประวานเนี่ยค่ะให้เราไปอบรมแล้วก็ขายออนไลน์ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะเป็นกลุ่มนำร่องสิบกลุ่มนะคะในเว็บไซต์ของเบนโตะนะคะอันนี้ก็คือการปรับตัวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเริ่มเปิดกิจการแต่ว่าการ์ดไม่ตกนะคะก็เริ่มมีการเปิดร้านเปิดกิจการของแต่ละท่านนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะมาช่วยกันสนับสนุนสินค้าโอท็อปไทยสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนจังหวัดตากเรานะคะก็ท่านซื้อสินค้าโอท็อปเพียงหนึ่งชิ้นก็ช่วยให้ผู้ประกอบการเรานะคะสามารถมีกินมีใช้ได้หลายๆครอบครัวเลยค่ะก็ขอเชิญชวนไทยช่วยไทยค่ะอุดหนุนสินค้าโอท็อปไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทางด้านของเขื่อนภูมิพลล่ะคะ
ครับ ทุกคนก็พร้อมนะครับที่จะต้อนรับ พี่น้องประชาชนที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มจะ เขียวชอุ่มแล้วครับ
ค่ะ
สบายตานะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ทิ้งนะครับว่ายังยังต้องปฏิบัติ ตาม New Normal อยู่นะครับเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตว่าต้องมาลงทะเบียนต้องมีการวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็สามารถดูแล พี่น้องประชาชนว่ามาจากที่ไหนอะไรเงี้ยเราเราเราก็ขออนุญาตติดตามนิดนึงนะครับ
ค่ะ เห็นว่ามีการเปิดจุด ต้อนรับนักท่องเที่ยวจุดใหม่ด้วยเป็นจุดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ครับ เขื่อนภูมิพลก็ได้รับมอบหมายให้นำ ศาสตร์พระราชานะครับมาปฏิบัติก็คือ ในเรื่องโคกหนองนาโมเดลนะครับตอนนี้เราก็เริ่ม ดำเนินการเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับสามารถที่จะแวะเช็คอินถ่ายรูปชิลๆได้นะครับ
เดี๋ยวเราติดตามแบบเต็มๆกับรายการรอบภูมิภาคค่ะ
ครับครับ
ครับผมนอกจากเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วจริงๆที่เขื่อนภูมิพลเนี่ยสามารถให้นักท่องเที่ยวพักแรมได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ตอนนี้เปิดเปิดพักได้แล้วครับ มีอาหารมีสลัดมีอะไรเนี่ยที่ที่ขึ้นชื่อของของเขื่อนสามารถมาชิมได้นะครับ
ครับผม
น้ำสลัดซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ
ครับ
ครับผมจังหวัดตากเองเนี่ยมีพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็พรมแดนเนี่ยยาวที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะฮะเกือบห้าร้อยกว่ากิโลเมตร
ค่ะ
ดังนั้นแล้วหลายคนอาจจะกังวลนะว่าพอภายในประเทศการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นศูนย์แบบนี้แล้วการป้องกัน พี่น้องประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านที่อาจจะมีความเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า แล้วเข้ามาในประเทศเนี่ยมีการดำเนินการรัดกุมแค่ไหนยังไงเข้มงวดยังไงบ้างครับท่าน
ครับเรียนพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อความสบายใจนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายลงไปแล้ว นะครับแต่ทางเรื่องของการทำการค้าระหว่างประเทศไทยชายแดนแม่สอดกับ เมืองเมวดีของประเทศพม่านะครับตอนนี้รัฐบาลเองมีการผ่อนปลนให้เฉพาะ รถที่จำหน่ายสินค้าเท่านั้นให้ข้ามแดนได้
เป็นของข้ามได้อืม
บุคคลทั่วไป ยังไม่สามารถให้ข้ามมาได้ นะครับนอกจากจะเป็นด่านหลักแล้วนะครับที่ ด่านที่สองนะครับที่แม่สอดก็ยังมีโอกาสเปิดด่านธรรมชาติด้วยนะครับถ้าข้ามธรรมชาติทั้งห้าอำเภอแต่ด่านแต่ละด่านเองเนี่ยนะครับธรรมชาติเองเขาจะมีมาตรการของเขาเปิดทุกๆวันพุธเปิดทุกๆวันพฤหัสหรือเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่นะครับซึ่งหลักการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ได้นำเข้าสู่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วนะครับซึ่งก็ได้ให้เห็นชอบนะครับให้ดำเนินการได้เพราะฉะนั้นปัญหาที่คนพม่าที่ข้ามมาเนี่ยนะครับก็จะไม่มีเข้ามาประเทศไทยนะครับสำหรับคนที่ลักข้ามเข้ามาเองเนี่ยถ้ามีการจับได้ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายกันครับ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมมีเบาะแสนะคะอยากจะแจ้งมาทางหน่วยงานราชการสามารถใช้ช่องทางใดได้บ้างคะท่าน
ฝากอีกนิดนึง
ค่ะ
อ๋ออ่าช่องทางนะครับเรามีศูนย์ดำรงธรรม นะครับทั้งของจังหวัดด้วยของอำเภอด้วย นะครับก็สามารถที่จะแจ้งตรงนั้นได้นะครับ หลังจากที่จังหวัดได้รับเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการร้องเรียนหรือร้องทุกข์นะครับทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ลองดำเนินการลงไปแก้ไขปัญหาให้นะครับสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตฝากเชิญชวนนะครับประชาชนทั่วไปนะครับที่จะเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดตากนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์โควิด ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นวิกฤตแต่วิกฤตของการท่องเที่ยวก็เป็นโอกาส นะครับทรัพยากรธรรมชาติต่างๆที่ ทำลายไปเยอะนะครับทรัพยากรธรรมชาติต่างๆที่
ได้ฟื้นตัว
ขับได้มีโอกาสได้ฟื้นตัวขึ้นนะครับหลังจากที่หยุดสถานการณ์ไปหลายเดือนนะครับวันนี้ผมมั่นใจว่าถ้าประชาชนพี่น้องเดินทางมาเที่ยวจังหวัดตากของเราเองเนี่ยจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แสนจะอบอุ่นนะครับก็ฝากไว้อีกห้ารักษาแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็รักษากฎระเบียบวินัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียน นะครับการสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือแล้วก็ทิ้งระยะห่างในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับรักที่สองก็รักและห่วงแหนขนบธรรมเนียมประเพณีของเรานะครับให้ สืบให้ยาวนานสืบต่อไป นะครับรักที่สามก็รักทรัพยากรธรรมชาตินะครับอย่าช่วยกันทำลายธรรมชาติอย่าช่วยกันทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับอนุรักษ์ไว้ นะครับแล้วก็รักสุดท้ายนะครับก็ให้รักษาชื่อจังหวัดตากได้ให้ไว้นะครับถ้าท่านผู้ชมคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อไหร่ก็ขอให้คิดถึงจังหวัดตากครับขอบคุณครับ
มาเที่ยวเมืองตากกันค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะ